นี้การลงพื้นที่วันนี้นะครับก็เพื่อหาสาเหตุเออมันเพราะอะไรนี้ราคามันถึงลงชาวสวนเขาได้รับรู้ว่า วันนี้เพราะเพราะมูลเหตุเพราะอะไรที่ว่าราคามันถึงลงมานะครับ
ลองผ่าดูข้างในเนี่ย ขาวเลยครับ มันมีน้ำมันเฉพาะข้างนอก ตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์ยิว จริงๆพาณิชย์ผมรายงานทุกทุกวัน ไม่ได้สิบแปดแน่นอน บางวันผมเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์น้ำมันต่ำมากๆเลย โดยดูต้นทุนของการ ซี บี โอ กับปาล์มนะครับ ซึ่งมันพอเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันตกราคา ซี บี โอ ตกมันก็มันเลยเป็นที่มาที่ราคา ตกลงมาแต่ ซี พี ไอ ถ้าปานิชไปดูราคาเนี่ย ผมมั่นใจว่า ซี พี ไอ เราซื้อปาล์มแพงกว่าทุกโรง ในชุมพร ถ้า เกษตรกรอยู่ไม่ได้เนี่ยโรงงานก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะนั้นก็ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงปีนี้มันเป็นช่วงที่ไม่เกิดขึ้นทุกปีมันเป็นด้วยภัยธรรมชาตินะครับด้วยด้วยผลผลิตที่มันออกมาเยอะและเปอร์เซ็นต์น้ำมันที่น้อยเพราะนั้นโรงงานก็ ต้องเอ่อ การผลิตเนี่ยเราก็เดินเต็มที่แล้ว
นะคะ แล้วก็ผ่าดูด้านใน จากสภาพปาล์มที่เราบอกว่ามันสุกด้านนอกนะคะสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราช็อก อันนี้ผ่าปาล์มเนี่ยเราจะ
ผมมองว่าน้ำมันก็ได้ไม่เยอะนะ
ได้สื่อสารเมื่อสักโอ้โหวันนี้ทำ มันมากมากมาก พิสูจน์นะครับพิสูจน์นะครับว่า คุณภาพปาล์ม เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
เนี่ยปาล์มไม่สุกเลยสุกแต่ชั้นนอกชั้นเดียว
ที่เนื้อขาวเลยไหม เนื้อนี่ขาวเลย
ชั้นนอกก็คือนี้เหรอ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเหลือหนึ่งลาย
เห็นไหมนี่ขาวข้างในขาวเลย
นี่นี่ขนาดด้านนอกร่วงหมดแล้วข้างในยังไม่สุกเลย
นี่ขาวขาวหนักกว่าตัวพี่
ภายหลังจากกันได้ร่วมประชุมหารือกันกับทางบริษัทในช่วงนี้นะครับก็จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับมาก ในช่วงของภัยแล้งที่ผ่านมานะครับในเรื่องของคุณภาพ น้ำมันปาล์มบริษัทได้ผ่าผลปาล์มให้กับทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับก็ปรากฏว่าเป็นเป็นจริงครับเป็นปาล์มนี้ก็ สุกแต่ภายนอก นะครับผ่าซีกแล้วข้างในนะครับยังขาวอยู่เลย นะครับเลยปรากฏว่าผลปาล์มหนึ่งทลายนะครับก็จะมีน้ำมันที่น้อยแต่ภายใน เมล็ดเนื้อยังขาวอยู่นะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ราคามันยังไม่ขยับณตอนนี้ครับ
เปอร์เซ็นต์
การตรวจนะครับก็จะอยู่ที่ยิว สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นหนึ่ง หนึ่งมูลเหตุนะครับ ที่ทำให้ราคามันไม่ขยับขึ้น คาดการณ์ว่านะครับพ้นช่วงวิกฤตนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ภาวะที่ปกติ ราคาก็จะขยับขึ้นนะครับ ขึ้นสูงกว่าณปัจจุบัน